เอามา
เลดเลด
จัดมา
เลด
เย็ด
เลดว่ะ
เฮ้ย แต่พระนั่นสิ พระนั่นสิวิติ
นี่ก็พาจีนอีกแล้วครับ
วิติ พระจีนอีกแล้วครับท่าน
เกือบจะเป็นทองนะครับทองชุบ
ทองชุบครับ
ทองชุบ
ทองชุบงอกเลยครับ
ความจริงใกล้แล้วครับทองชุบ
ความจริงใกล้มาแล้ว สิบบาท สิบบาท นี่ครับ สิบบาทแรก
หม่องนี้เริ่มมานะครับ
สิบบาทครับผม มาแล้วครับผมเหรียญสิบ เหรียญแรกของวันนี้